เจียวนะครับ อันนี้ดอกกระเจียวยังไม่ขึ้นนะ เราดาหญ้าออกก่อน หญ้าออกแล้วก็เปิดน้ำใส่ อันนี้น้ำจะเป็นปั๊มดันอัตโนมัติจากถังนั่นนะ เห็นไหม เห็นหรือเปล่าเอ่ย เนี่ยฮะ จากถังเก็บน้ำเล็กๆ อันนี้ข้างบนมันจะเป็นต้นฝรั่ง ต้นฝรั่งนี่จะไม่ได้ใช้ปั๊มนะ ใช้ปั๊มดัน จะใช้แรงดันน้ำจากที่สูงเฉย ถัดจากต้นฝรั่งมาแล้วก็จะมาจ๊ะเอ๋กับสวนดอกกระเจียว อันนี้มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแถวฮะ วันนี้ว่าจะขยายเพิ่มอีกสักแถวสองแถว ใช้หัวสปริงเกอร์อยู่สองแถว จะใช้สปริงเกอร์อยู่สองแถว ก็จะเพิ่มอีก หนึ่ง สอง สปริงเกอร์ชุดหนึ่งมันจะได้อยู่ประมาณสามแถวกว่าๆ เราก็เพิ่มอีกสองแถว ก็จะได้เป็นเจ็ดแถว ก็พอแล้ว แปลงล่างสุดนั้นก็จะเป็นแปลงมันสำปะหลัง ด้านข้างนี่ก็จะเป็นอินทผลัมนะครับ อินทผลัมด้านข้าง อันนี้ระหว่างของอินทผลัมเราก็จะมีโครงการปลูกไม้ยืนต้น ปลูกพวกฝรั่ง พวกลิ้นจี่ มังคุดค่ะ เหลือมังคุดอีกอย่างหนึ่ง นี่กำลังหาทุนปลูกอยู่ ค่อยทำไปเรื่อยๆครับ ไปทีละเล็กทีละน้อย นี่ แถวนี้เราว่าจะปลูกมังคุดฮะ เส้นนี้ ก็ปลูกหลายๆอย่างฮะ จะมีหลายๆอย่างไว้ให้ชม พอเราทำได้ เราทำสำเร็จแล้วก็ผลผลิตผลลัพธ์ออกมามันก็โอเค แล้วก็ดีใจฮะ ฝากติดตามช่องบ่าวกึ่มกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ อันนี้ต้นฝรั่ง นี่ ต้นแถวนี้จะเป็นต้นมะละกอฮะ แต่ต้องเอาตะข่ายคลุมไว้ ไม่รู้อะไรมากัดยอด ปลูกติดแล้วก็แมงมากัดยอดมันเฉยเลย ก็เลยต้องเอาอันนี้คลุมไว้ นี่ก็จะเป็นถนนตามทุ่งนา ลงไปในซอยทุ่งนา เราก็ปลูกมะละกอไว้ ปลูกตามระเบียบ อย่าใกล้ถนนมากนัก เผื่อเขาจะขยับขยายถนน ช่วงนี้กำลังบำรุงมะละกอให้มันติด โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ